เรามัวแต่หลบซ่อน ถึงเวลาที่เราต้องโต้กลับแล้ว เย้ ฆ่าการ์ตูนแคทได้แล้วเว้ย มา รีเสิร์ชคู่ใจ ตัวเต่า เฮ้ย เรามัวแต่หลบซ่อน ถึงเวลาที่เราต้องโต้กลับ โต้กลับจริงๆเว้ย เรามัวแต่หลบซ่อน หลบซ่อนต่อไปแล้วเราจะทำไงได้ล่ะ มันก็ต้องโต้กลับดิ มนุษย์มันวิวัฒนาการแล้วเว้ย จะยิงหัว เฮ้ย แล้วผีมันไม่เกิดมาให้กูเลย กูฆ่าการ์ตูนแคทได้แล้ว ไม่คิดที่จะออกมาให้แสดงความยินดีให้กูหน่อยเหรอ กูฆ่าการ์ตูนแคทให้พวกมึงเลยนะเว้ย สังเวยชีวิตอะ ไม่คิดที่จะออกมาหน่อยเลยนะ ผีอ่ะ ขอผีสักตัวหน่อยดิ ขอสักตัวให้มันชื่นใจอ่ะ ต้องการผีว่ะ ไม่ใช่ผีแบบนี้ จะเกิดมันกระตุก อุ้ย เชียร์แมนมาจำตะแก ตาย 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 เหี้ยว่ะ เหลือเม็ดเดียวยิงหัวได้ไหมนะ ยิงก็ไม่โดนอีก ตาย ต้องการเจอผีอีกสักตัวหนึ่ง ขอสักตัวหนึ่ง ข้าขอร้อง เอาผีมาให้ข้าหน่อยสักคน ถึงเวลาที่มันจะต้องโต้กลับ